بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องนะครับผู้ติดตามรายการเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกโดยเฉพาะในช่วงของคลิปสั้นคลังปัญญาชวนคิดทุกท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอให้เรานั้นได้ร่วมกันชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้กับเราตลอดมานะครับยึดมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้หลีกให้พ้นไกลในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่18มีนาคม14ชะบานแล้วครับเป็นตอนที่700นะครับเป็นตอนที่700ก็เป็นเมื่อเป็นตอนที่700มันก็ต้องมีอะไรมาเป็น มาพูดคุยกันนะครับเพราะ700ตอนนี้ถือว่าไม่ใช่เลขสวยนะครับแต่ถือว่าเราเนี่ยนะพบปะกันมาทุกเช้าทุกเช้าก่อนซุบฮีบ้างหลังซุบฮีบ้างขอดุอากันส่งสลามกัน พี่น้องครับวันนี้นอกจากเป็นตอนที่700แล้วนะครับเป็นวันศุกร์วันดีวันอีดประจำสัปดาห์ แล้วนอกจากนั้นแล้วพี่น้องค่ำคืนนี้ก็จะเป็นค่ำคืนนิสฟูชะฮบานเอาละครับดีหมดเลยดังนั้นวันนี้พี่น้องไม่กดไลค์กดแชร์ออกไปไม่ได้แล้วเพราะเราจะคุยกันเรื่องนิสฟูชะฮบานวันนี้วันดีนะครับก็จะเอาเรื่องดีๆมาแต่เป็นเรื่องดีๆที่มีคนถามแล้วก็เป็นความแตกต่างความขัดแย้งเป็นการโต้เถียงกิลาฟียะห์กันเยอะแยะมาโดยตลอดว่าค่ำคืนนิสฟูชะบานหมายถึงอะไรแล้วเราจะทำพิธีกรรมนะครับในช่วงละหมาดหลังละหมาดมักริบดีไหมได้ไหมนะครับก็มีความขัดแย้งของปวงปราชญ์นะครับใน ที่ผ่านๆมา พี่น้องครับคำว่านิสฟูอันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฟังกันนิสฟูหมายถึงครึ่งทางนิสฟูชะบานก็ครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานนั่นแสดงว่าเดือนชะบานเนี่ย29หรือ30วันก็ตามทีพอถึงค่ำคืน15พ้นคืนที่14เริ่ม15เขาก็นับเป็นค่ำคืนนิสฟูชะบาน เป็นการอะไรพี่น้องเป็นการเตือนย้ำเตือนเหลือเกินนิสฟูชะบานเนี่ยเตือนว่าเหลือเวลาอีกเพียงครึ่งทางของเดือนชะบานเราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วนะใครที่ยังไม่เคยคิดอ่านกุรอานหากุรอานเตรียมตัวซะใครที่ยังถือศีลอดขาดยังไม่ได้ใช้โดยเฉพาะมุสลิมะที่มีประจำเดือนหรือผู้ชายที่เดินทางแล้วยังไม่ได้ชดยังไม่ได้ใช้นะครับก็รีบแก้ไขก่อนที่จะติดหนี้นะฮะก่อนที่จะติดหนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปโดยตลอดนี่คือการตักเตือนในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวในแนวทางของศาสนามีหะดีษพี่น้องมากมายที่เกี่ยวกับค่ำคืนนิสฟูชะบานแต่ส่วนใหญ่แล้วหะดีษนั้นจะเป็นหะดีษระดับฮัสซันฮัสซันก็คือรองลงมาจากซอฮีฮ์แต่ไม่ถึงขั้นดออีฟไม่ถึงขั้นอ่อนแอก็ ยังที่หาอ่านกันได้นะครับแล้วก็มีการ โต้เถียงนะครับถกเถียงกัน ในปวงปราชญ์ต่างๆและพวกเราก็มาเถียงกันตามนะครับพี่น้องครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอย่างนี้ครับในค่ำคืนคืนหนึ่งคือค่ำคืนนิสฟูชะบาน อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมองมายังบ่าวของพระองค์แล้วก็จะให้บรรดามาลิกัตนั้นมาเป่าประกาศเลย นะครับเป่าประกาศว่าณวันนี้นะณค่ำคืนนี้อัลลอฮ์จะทรงให้อภัย กับปวงบ่าวของพระองค์ทุกคน ยกเว้นบางหะดีษบอกยกเว้นทุกหะดีษจะบอกยกเว้น2อย่าง2อย่างแต่บางหะดีษก็รายงานไม่เหมือนกันยกเว้นคือ1คนที่ชีริกคนที่ทำการชีริกแล้วก็อิจฉาริษยาคนอื่นนี่คือหะดีษที่1หะดีษที่2ยกเว้นคนที่นะครับตัดญาติขาดมิตรกับพี่น้องคำว่าพี่น้องนี้ไม่ใช่แค่พี่น้องร่วมสายโลหิตนะครับรวมทั้งพี่น้องมุสลิมด้วยทะเลาะกันขัดแย้งกันและไม่คืนดีกันนะครับและคนที่นะครับและคนที่ นอกจากตัดญาติขาดมิตรแล้วคนที่โกรธกันนะครับโกรธกันแล้วไม่คืนดีกันนะฮะเพราะมุสลิมเนี่ยโกรธกัน 2-3 วันต้องยอมต้องคืนดีกันแล้วเนี่ยคนพวกนี้ครับคือคนที่แล้วก็อีกอย่างก็มีคนที่อิจฉาแล้วก็มีคนที่ชิริก ในหะดีษต่างๆได้ระบุไว้อย่างนั้นคนพวกนี้อัลลอฮ์จะไม่ให้อภัยจนกว่าเขาจะนะครับอภัยกันจนกว่าที่เขาจะเลิกอิจฉากันนี่คือหะดีษนะครับก็โอเคนั่นแสดงว่าในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พวกเราจะต้องประกอบอามัลอิบาดะห์เพื่อนะฮะหวังผลบุญหวังการได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้ก็มีคนถามอีกนะครับว่าเอ๊ะเราจะมาอ่านกุรอานร่วมกันได้ไหมหลังละหมาดมักริบเราจะมีการละหมาดพิเศษเป็นสุนัตได้ไหมพี่น้องครับการอ่านกุรอานการนั่งซิกเกตนะครับการละหมาดสุนัตหรือการเลี้ยงอาหารเป็นสิ่งดีหมดเลยครับพี่น้องดีหมดเลยครับ และไม่ได้ดีเฉพาะค่ำคืนนิสฟูซะบานมีหะดีษส่งเสริมให้มีการอ่านกุรอานมีหะดีษส่งเสริมให้การล้อมวงนั่งซิกเกตกันนะครับเพราะในขณะที่เราล้อมวงนั่งซิกเกตกันมาลาอิกัตก็จะมาห้อมล้อมเราด้วยเห็นไหมครับแล้วก็ มีการส่งเสริมให้เลี้ยงอาหารในหมู่มวลพี่น้องมุสลิมเวลาพบปะกันหรือละหมาดอะไรนะครับแต่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นนิสฟูซะบานสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งเสริมตลอดแหละครับพี่น้องจะอ่านกุรอานเมื่อไหร่ก็ได้พี่น้องจะซิกเกตวันไหนก็ได้นะครับพี่น้องจะละหมาดอาจจะละหมาดสุนัตได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าพี่น้องจะทำในค่ำคืนนิสฟูชะบานก็เป็นการกระตุ้นเตือนเป็นการกระตุ้นเตือนนะครับแต่ไม่ได้มีพิธีกรรมที่เป็นรูปแบบเฉพาะแต่ก็ไม่ได้ห้ามเลยส่งเสริมด้วยซ้ำไปนะครับเรามานั่งซิกเกตกันขอดูอากันละหมาดกันโดยเฉพาะละหมาดตะฮัจญุดบ้างละหมาดสุนัตต่างๆบางสิ่งต่างๆนี้ส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้กระทำอัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้น่ากังวลตรงนี้ครับตรงที่เรามาถกเถียงกันบางคนบอกต้องทำพิธีกรรมอย่างนี้ต้องมีการอ่านยาซีนนะครับแล้วต้องอย่างนั้นอย่างนี้ในช่วงหลังละหมาดมักริบที่ผมเป็นห่วงก็คือเมื่อทำหลังละหมาดมักริบพอถึงเวลาละหมาดอิชาอัลลอฮุอักบัรกะซานคนกลับบ้านกันหมดเลยก็เหลือเท่าเดิมคือ2ซอฟ3ซอฟตรงนี้ต่างหากล่ะที่น่าเป็นห่วงเพราะละหมาดอิชานั้นเป็นวาญิบที่สำคัญกว่าละหมาดสุนัตต่างๆนะครับเพราะวาญิบ5เวลานี่สำคัญกว่าละหมาดสุนัตแล้วสำคัญกว่าละหมาดตะฮัจญุดสำคัญกว่าละหมาดสุนัตก่อนละหมาดซุบฮีแต่ถูกละทิ้งเป็นญะมาอะห์นะครับต่างคนต่างกลับบ้านบางคนกลับไม่ละหมาดบางคนกลับไปละหมาดที่บ้านนะฮะอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่จะเตือนตัวเองและเตือนพวกเรานะครับเขาบอกอย่างนี้ครับนักวิชาการเขาบอกว่านะการความขัดแย้ง นะครับความขัดแย้งหรือการที่เราจะไปของเรื่องของนักปราชญ์นักวิชาการในยุคก่อนๆเนี่ยนะครับที่เขาขัดแย้งกันในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่าตำหนิไม่ใช่สิ่งที่น่าตำหนิเพราะฉะนั้นเราจะไปตำหนิคนนั้นบอกเป็นพวกนั้นเป็นพวกนี้ไม่ได้นะครับพี่น้องแต่สิ่งที่น่าตำหนิคือเราต่างหากล่ะนะครับที่ไปขัดแย้งกับความคิดของปราชญ์หนึ่งปราชญ์ใดไม่ว่าเขาจะอยู่ในสายไหนกลุ่มไหนและเราไปขัดแย้งกับความคิดของท่านต่างๆเหล่านั้นอันนั้นแหละครับคือสิ่งที่น่าตำหนิเพราะมันจะพอเรามาขัดแย้งกันแล้วมาถกเถียงกันแล้วทะเลาะกันพอทะเลาะกันพี่น้องอะไรเกิดขึ้นครับเราก็จะไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในค่ำคืนนั้นเพราะเราถกเถียงแล้วทะเลาะกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนิศฟูชะอบานเป็นคืนที่เรานะครับจะต้องขออภัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่านกุรอานให้มากละหมาดสุนัตให้มากนะครับแล้วก็ซิเก็ตให้มากบริจาคกันให้มากนะครับนี่คือสิ่งที่เชิญชวนนะครับนี่คือความสำคัญของค่ำคืนนิศฟูชะบานและก็อย่าลืมนะครับเราเหลือเวลาอีกแค่10กว่าวันเท่านั้นเองที่จะเข้าสู่รอมฎอนวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์